าม
สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาดำนากันนะครับ
เอาอีก เอาอีก
ก็ซึ่งวันนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่นาเฮียชัยนะครับ ผมจะมานำนาแบบจริง ๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆเสร็จก่อนนะ อาจจะมีเพื่อนน่าจะไม่เสร็จอยู่บางคนนะ
แล้วนาตายชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ทางนี้ลูกในทางนี้แนะนำเพื่อนหน่อยค่ะ
เวลา นี่นะครับคือเพื่อนของผม
ลงนี่ครับที่ลูกเดี๋ยวพอลูกก้มไปชายผ้ามันจะเละ
เพื่อนถึงนี้
ลงมาแค่นี้ละอันนี้ก็ยาวเกินไปลูก มาแต่งตัวก่อน
อะไรอีกอะไรอีกคะลูก อะไรคะ รีวิวกบหน่อยสิคะ รีวิวกบ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกรงของกระกบนะครับ เป็นกรงของกบ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราจะดูมากันนะ โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคครับ โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงครับ เดี๋ยวลงพร้อมเพื่อนๆ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้นะครับ ยืนรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะรอเพื่อนเพื่อนๆเสร็จก่อน